สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ พบกันเช่นเคยค่ะกับช่องพัชรีพรผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้จะพาพี่ๆมาชมผ้ายกไหมดิ้นทองนะคะ ซึ่งเป็นผ้าขนาดหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ เป็นผ้าสำหรับตัดผ้านุ่งสองเมตร แล้วก็เป็นผ้าสำหรับตัดเสื้อสองเมตรนะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงค่ะ ยกดิ้นเป็นสีทองนะคะ ตัวนี้เป็นลายไทยเล็กค่ะพี่ๆ ไว้ตัดชุดไทยนะคะ ตัวท้องผ้า เป็นงานที่ทอจาก ไหมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นงานทอมือนะคะ มีความประณีตแล้วก็สวยงามมากค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หก ห้า เก้า นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ